วันนี้วันครู สวัสดีวันครู การเป็นครู ต้องรักชีวิตการเป็นครูอย่างสุดจิตสุดใจ ต้องมีความรู้ดี แล้วก็ประพฤติให้เหมาะสมกับความรู้ ไปก็ดี สอนก็ดี ก็ให้ดีทุกอย่างแหละ เดินทางก็ดี ประพฤติตัวก็ดี สอนก็ดี รู้โลก รู้ธรรมบ้าง รู้ให้ดีจริงๆ รู้กว้างไกล ไม่มีปัญหาอุปสรรค ค้นคว้าได้เดี๋ยวนี้ความรู้ ต้องเป็นนักฝึกคน คนจะอย่างไรล่ะ โง่ขนาดไหนก็ต้องพยายามให้รู้หนังสือ ให้เขารู้มากๆเท่าที่เขาจะรู้ได้ ไม่ต้องลงโทษลงทัณฑ์ แต่คาดโทษได้คาดโทษได้บ้าง เป็นครูของเด็กแล้วก็ต้องเป็นครูฝากไปถึงผู้ปกครองด้วย เป็นครูจริงๆ เป็นต้นแบบเป็นแบบอย่างจริงๆ เป็นผู้หนักแน่น แล้วก็พยายามตื่นตัวอยู่เสมอ เมื่อตื่นตัวอยู่เสมอ เราก็ไม่หลับไหล ครูต้องห่างไกลอบายมุข อบายมุขคือสิ่งที่ให้ถึงความเสื่อม ทางแห่งความเสื่อม ต้องเป็นคนที่ <coughs> ใสสะอาด สอนดี จำแนกแจกแจงดี ให้ลูกศิษย์ได้เข้าใจ อย่างนี้ ได้อย่างนี้ก็เป็นครูที่ดีแหละนะเชื่อมั่นว่าดีได้ พระพุทธเจ้าเป็นพระบรมครูเป็นยอดครู ก็ทรงดำเนินตามวิถีอย่างนี้ เราไม่ต้องดีถึงพระพุทธเจ้า แต่เจริญรอยตามพระพุทธเจ้า ได้กี่เปอร์เซ็นต์ให้มันมากเข้าไว้ก็ดีนะ แล้วก็ขอให้ครูทุกท่านทุกคนประสบความสุขความเจริญ สวัสดี